การวางตัวไม่ใช่เพียงการปรับท่าทางหรือคำพูดให้เหมาะสมกับสังคม แต่เป็นศิลปะที่สะท้อนความเข้าใจจิตวิทยามนุษย์อย่างลึกซึ้ง คนที่วางตัวอย่างฉลาดและมีระดับ มักถูกมองว่าเป็นบุคคลที่น่าเคารพ น่าดึงดูด และมีเสน่ห์เฉพาะตัว เพราะพวกเขาใช้จิตวิทยาเชิงพฤติกรรม และความสัมพันธ์ในการสร้างภาพลักษณ์อย่างไม่ฝืน หนึ่ง การวางตัวคือกระจกสะท้อนความมั่นใจ คนที่วางตัวฉลาดมักไม่จำเป็นต้องพูดมากหรือต้องโอ้อวด การเลือกพูด เลือกฟัง และแสดงออกอย่างเหมาะสม สะท้อนถึงความมั่นใจภายใน พฤติกรรมเหล่านี้ส่งสัญญาณต่อคนรอบข้างว่า ฉันมีคุณค่า ฉันควบคุมตัวเองได้ ซึ่งเป็นหลักจิตวิทยาที่ทำให้ผู้คนเคารพและเชื่อถือ การวางตัวไม่ใช่เรื่องของการแสดงคำหรือการพยายามสร้างภาพ แต่เป็นการสะท้อนตัวตนภายในและความมั่นใจอย่างแท้จริง ในเชิงจิตวิทยาขั้นสูง การวางตัวอย่างฉลาดคือการสื่อสารด้วยพฤติกรรมและท่าทางที่บ่งบอกว่า ฉันมั่นใจในตัวเองและรู้จักควบคุมสถานการณ์ การวางตัวแบบนี้ทำให้คนรอบข้างรับรู้ถึงความมีระดับและความน่าเชื่อถือ การวางตัวสะท้อนความมั่นคงภายใน คนที่วางตัวได้มั่นใจมักไม่ถูกดึงไปตามแรงกดดันหรือความคาดหวังของผู้อื่น พวกเขารู้ว่าความมั่นคงเริ่มต้นจากความเข้าใจและเชื่อมั่นในตัวเอง การวางตัวที่สงบและมั่นคงจึงเป็นสัญญาณที่ชัดเจนของความมั่นใจ การวางตัวอย่างฉลาดคือการเลือกวิธีตอบสนอง จิตวิทยาขั้นสูงชี้ว่าการวางตัวฉลาดคือการรู้ว่าเมื่อไรควรพูด เมื่อไรควรฟัง และเมื่อไรควรนิ่ง การเลือกตอบสนองอย่างเหมาะสมทำให้ทุกคำพูดและทุกการกระทำมีน้ำหนัก ทำให้คุณดูมีระดับโดยไม่ต้องโอ้อวด การวางตัวสะท้อนความเคารพทั้งตนเองและผู้อื่น การวางตัวดีไม่ได้หมายถึงการพยายามเหนือใคร แต่คือเคารพตัวเองและเคารพคนรอบข้าง การรักษามารยาท การให้เกียรติผู้อื่น และการแสดงออกอย่างมีชั้นเชิง สะท้อนถึงความมั่นใจที่ไม่จำเป็นต้องข่มคนอื่น การวางตัวคืออาวุธของความน่าเชื่อถือ คนที่รู้จักวางตัวอย่างฉลาดและมีระดับ มักถูกมองว่าเป็นผู้ที่มีวุฒิภาวะสูงและน่าเชื่อถือ เพราะการวางตัวที่เหมาะสมทำให้ผู้อื่นรู้สึกสบายใจ และมั่นใจในความสามารถของคุณ การวางตัวสะท้อนเสน่ห์แบบเงียบ จิตวิทยาขั้นสูงบอกว่าเสน่ห์ที่แท้จริงไม่ต้องโอ้อวด การวางตัวสงบ มั่นคง และมีระดับ สร้างแรงดึงดูดอย่างเงียบๆทำให้ผู้คนอยากเข้าหาและอยากเรียนรู้จากคุณ การวางตัวไม่ใช่แค่การแสดงออกภายนอก แต่คือการสะท้อนความมั่นคงและคุณค่าในตนเอง ในเชิงจิตวิทยาขั้นสูง การวางตัวอย่างฉลาดและมีระดับทำให้คนรอบข้างรับรู้ได้ทันทีว่า คุณคือคนที่มั่นใจ รู้จักตัวเอง และสามารถจัดการสถานการณ์ได้อย่างสง่างาม การวางตัวสะท้อนความมั่นคงและความมั่นใจ คนที่วางตัวได้ดีมักนิ่งสงบในทุกสถานการณ์ เพราะพวกเขารู้ว่าความมั่นใจเริ่มต้นจากความเข้าใจในตัวเอง การวางตัวที่มั่นคงจึงเป็นสัญญาณชัดเจนของคนที่รู้คุณค่าในตัวเอง การวางตัวอย่างฉลาดคือการเลือกวิธีสื่อสาร การรู้ว่าจะพูดหรือไม่พูด เมื่อไรควรแสดงออก และเมื่อไรควรนิ่ง คือหลักจิตวิทยาขั้นสูง การเลือกสื่อสารอย่างเหมาะสมทำให้ทุกคำพูดและทุกการกระทำมีน้ำหนักและความหมาย ทำให้ผู้คนรับรู้ถึงความมีระดับโดยไม่ต้องบอก การวางตัวสะท้อนการเคารพตนเองและผู้อื่น การวางตัวดีคือการเคารพตัวเองและให้เกียรติผู้อื่น การรักษาระยะห่างอย่างเหมาะสม การฟังอย่างตั้งใจ และการแสดงออกอย่างสุภาพ ล้วนสะท้อนถึงความมั่นใจและความมีวุฒิภาวะ การวางตัวสร้างอำนาจเงียบ คนที่รู้จักวางตัวอย่างฉลาดจะถูกมองว่าเป็นคนมีอำนาจเงียบ เพราะการวางตัวสงบและมั่นคงทำให้ผู้อื่นรู้สึกเกรงใจและให้ความเคารพโดยไม่ต้องออกคำสั่ง หรือใช้เสียงดัง การวางตัวคือเสน่ห์ที่ไม่ต้องพยายาม การวางตัวอย่างมีระดับสร้างแรงดึงดูดแบบเงียบ คนรอบข้างจะรู้สึกอยากเข้าหาและอยากเรียนรู้จากคุณ เพราะคุณแสดงออกถึงความมั่นคง ความน่าเชื่อถือ และความสง่างามจากภายใน การวางตัวคือกระจกสะท้อนความมั่นใจและคุณค่าในตนเอง การวางตัวอย่างฉลาดและมีระดับ ไม่เพียงแต่ทำให้คุณดูสง่างามและน่าเชื่อถือเท่านั้น แต่ยังสร้างเสน่ห์และอิทธิพลแบบเงียบ ที่ทำให้ทุกคนรอบข้างรู้สึกดึงดูดและเคารพอย่างแท้จริง การวางตัวคือกระจกสะท้อนความมั่นใจและคุณค่าภายใน การวางตัวอย่างฉลาดและมีระดับ ไม่เพียงแต่ทำให้คุณดูสง่างามและน่าเชื่อถือเท่านั้น แต่ยังสร้างเสน่ห์และอิทธิพลแบบเงียบ ที่ทำให้ทุกคนรอบข้างรู้สึกประทับใจและเคารพอย่างแท้จริง สอง การรักษาระยะห่างอย่างพอดี การวางตัวมีระดับเกี่ยวข้องกับการรู้จักรักษาระยะห่างทางสังคม การใกล้ชิดมากเกินไปอาจทำให้คนมองว่าเร่งรีบหรือขาดความมั่นคง ขณะที่การรักษาระยะห่างพอดี ช่วยสร้างความลึกลับและความน่าค้นหา เป็นเทคนิคจิตวิทยาที่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกอยากใกล้ชิดและสื่อสารด้วย ในเชิงจิตวิทยาขั้นสูง การวางตัวไม่ใช่แค่เรื่องของท่าทางหรือคำพูด แต่รวมถึงการรักษาระยะห่างที่เหมาะสม ซึ่งเป็นหนึ่งในกลยุทธ์สำคัญของคนที่วางตัวฉลาดและมีระดับ การรู้จักกำหนดระยะห่างนี้ช่วยสร้างความสง่างาม ความมั่นคง และเสน่ห์แบบเงียบที่ดึงดูดความสนใจ โดยไม่ต้องใช้คำพูด ระยะห่างคือการเคารพตัวเอง การรู้จักเว้นระยะห่างจากสถานการณ์หรือบุคคลที่อาจสร้างความวุ่นวาย สะท้อนถึงความมั่นคงภายในและการเคารพตัวเอง คนที่วางตัวอย่างมีระดับ ไม่ปล่อยให้ความเร่งรีบหรือแรงกดดันภายนอกมาทำให้เสียสมดุล ระยะห่างคือการเคารพผู้อื่น การรักษาระยะห่างไม่ได้หมายถึงการเย็นชา แต่เป็นการให้เกียรติผู้อื่น การเว้นระยะช่วยให้ทุกฝ่ายรู้สึกสบายใจและเคารพซึ่งกันและกัน นี่คือหลักการของจิตวิทยาขั้นสูงที่ช่วยสร้างภาพลักษณ์ที่น่าเชื่อถือ ระยะห่างทำให้เสน่ห์เกิดขึ้น จิตวิทยาชี้ว่าสิ่งที่หายากหรือไม่เข้าถึงง่ายมักมีค่า การเว้นระยะอย่างพอดี ช่วยสร้างความลึกลับและแรงดึงดูด คนรอบข้างจะอยากเข้ามาใกล้และอยากเรียนรู้มากขึ้น เพราะระยะห่างสร้างความน่าสนใจโดยไม่ต้องพยายาม ระยะห่างคือการควบคุมสถานการณ์ การวางตัวฉลาดคือการรู้ว่าเมื่อไรควรใกล้ และเมื่อไรควรเว้นระยะ การรักษาระยะห่างอย่างพอดี ช่วยให้คุณควบคุมพลังงานและผู้คนรอบข้างได้อย่างเป็นธรรมชาติ ทำให้ทุกการปฏิสัมพันธ์มีคุณค่า ระยะห่างสะท้อนความมั่นใจและความสง่างาม การเว้นระยะไม่ได้หมายความว่าคุณกลัวหรือไม่มั่นใจ แต่เป็นสัญญาณของความมั่นใจในตัวเอง คนที่สามารถรักษาระยะห่างได้อย่างพอดี จะถูกมองว่าสง่างาม มั่นคง และมีระดับ การวางตัวอย่างฉลาดไม่ได้หมายถึงการอยู่ใกล้หรือเป็นส่วนหนึ่งของทุกสิ่งเสมอไป แต่รวมถึงการรักษาระยะห่างอย่างพอดี ซึ่งเป็นหลักจิตวิทยาขั้นสูงที่สะท้อนถึงความมั่นใจและความมีระดับ การเว้นระยะอย่างเหมาะสมช่วยให้สร้างบรรยากาศที่สงบ ทำให้ผู้คนรอบข้างรู้สึกสบายใจและดึงดูดความสนใจโดยไม่ต้องพยายาม ระยะห่างคือเครื่องหมายของความมั่นคง คนที่วางตัวอย่างมั่นใจไม่ถูกดึงไปตามแรงกดดันภายนอก การเว้นระยะช่วยให้คุณควบคุมอารมณ์และพลังงานตัวเอง แสดงออกถึงความมั่นคงและความเข้าใจในตัวเอง ระยะห่างสร้างความเคารพซึ่งกันและกัน การเว้นระยะไม่ใช่ความเย็นชา แต่คือการเคารพตัวเองและเคารพผู้อื่น ทุกฝ่ายรู้สึกสบายใจไม่ถูกกดดัน และสามารถสื่อสารหรือปฏิสัมพันธ์ได้อย่างเป็นธรรมชาติ ระยะห่างเพิ่มเสน่ห์แบบเงียบ จิตวิทยาชี้ว่าสิ่งที่เข้าถึงยากหรือไม่เปิดเผยง่าย มักสร้างแรงดึงดูด การเว้นระยะอย่างพอดีทำให้คุณดูลึกลับและน่าสนใจ คนรอบข้างจะอยากเข้ามาใกล้และอยากเรียนรู้มากขึ้น เพราะระยะห่างสร้างความน่าสนใจโดยไม่ต้องพยายาม ระยะห่างคือการเลือกจังหวะและเวลา การวางตัวอย่างฉลาดคือการรู้ว่าควรใกล้เมื่อใด และควรเว้นระยะเมื่อใด การควบคุมจังหวะนี้ช่วยให้คุณมีพลังและอำนาจเงียบในทุกปฏิสัมพันธ์ ระยะห่างสะท้อนความมั่นใจและวุฒิภาวะ คนที่สามารถรักษาระยะห่างได้อย่างเหมาะสม มักถูกมองว่าสง่างาม มั่นคง และมีระดับ เพราะนี่คือสัญญาณของความมั่นใจที่ไม่ต้องใช้คำพูดหรือการแสดงออกมากมาย การรักษาระยะห่างอย่างพอดี คือหลักจิตวิทยาขั้นสูงของการวางตัวฉลาดและมีระดับ มันสะท้อนถึงความมั่นใจ เคารพทั้งตนเองและผู้อื่น และสร้างเสน่ห์แบบเงียบที่ดึงดูดความสนใจโดยธรรมชาติ การรักษาระยะห่างอย่างพอดี คือหนึ่งในกลยุทธ์ของการวางตัวอย่างฉลาดและมีระดับในเชิงจิตวิทยาขั้นสูง มันสะท้อนถึงความมั่นใจ เคารพทั้งตนเองและผู้อื่น และสร้างเสน่ห์แบบเงียบที่ดึงดูดความสนใจโดยธรรมชาติ สาม การใช้ภาษากายอย่างชาญฉลาด ภาษากายเป็นเครื่องมือสำคัญของการวางตัวฉลาด การสบตาอย่างมั่นคง ท่าทางผ่อนคลายแต่สง่างาม การแสดงอารมณ์อย่างพอดี ล้วนส่งผลต่อการรับรู้ของคนอื่น การสื่อสารแบบไม่ใช้คำพูดอย่างมีระดับทำให้คำพูดที่ออกมามีน้ำหนักและความน่าเชื่อถือมากขึ้น ภาษากายคือ ภาษาที่ไม่ต้องใช้คำพูด แต่สามารถสื่อสารความมั่นใจ เสน่ห์ และอำนาจได้อย่างชัดเจน คนที่วางตัวอย่างฉลาดและมีระดับ จะใช้ภาษากายเป็นเครื่องมือหลักในการสร้างความน่าเชื่อถือ และสะท้อนความมั่นใจอย่างเป็นธรรมชาติ ซึ่งเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ของจิตวิทยาขั้นสูง ภาษากายสะท้อนความมั่นใจ การยืน เดิน หรือแม้แต่การนั่งด้วยท่าทางสง่างามและผ่อนคลาย ส่งสัญญาณว่าคุณมั่นใจในตัวเองและควบคุมสถานการณ์ได้ ความมั่นใจจากภาษากายช่วยให้ผู้คนรอบข้างเชื่อถือ และให้ความเคารพ การใช้สายตาอย่างมีพลัง สายตาเป็นเครื่องมือสำคัญในการสื่อสารภาษากาย คนที่วางตัวฉลาดจะใช้สายตาเพื่อสื่อสารความสนใจ การฟัง และความมั่นใจ การสบตาอย่างเหมาะสม สามารถสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น และสะท้อนความน่าเชื่อถือ ท่าทางที่ผ่อนคลายแต่ทรงพลัง การเคลื่อนไหวอย่างนุ่มนวลแต่มีน้ำหนัก เช่น การก้าวเดินที่มั่นคง หรือการยกมือเพื่อเน้นจุดสำคัญ แสดงถึงความสง่างามและการควบคุมตัวเอง ท่าทางแบบนี้ช่วยสร้างภาพลักษณ์ที่มีระดับโดยไม่ต้องพูดมาก การเว้นระยะและพื้นที่ส่วนตัว ภาษากายที่ชาญฉลาด รวมถึงการรักษาระยะห่างที่เหมาะสม ไม่แทรกแซงพื้นที่ของผู้อื่น แต่ก็ไม่สร้างความเย็นชา การรักษาพื้นที่ส่วนตัวอย่างพอดี ช่วยให้ผู้คนรู้สึกสบายใจและเคารพคุณ ภาษากายสร้างเสน่ห์แบบเงียบ จิตวิทยาขั้นสูงชี้ว่า เสน่ห์ที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องโอ้อวด การวางตัวด้วยภาษากายที่สง่างามและมั่นคง สร้างแรงดึงดูดแบบเงียบ ทำให้คนรอบข้างอยากเข้ามาใกล้และเรียนรู้ การสื่อสารโดยไม่ต้องใช้คำพูด ภาษากายสามารถสื่อสารได้มากกว่าคำพูดหลายเท่า การใช้ท่าทาง การเคลื่อนไหว และการแสดงออกทางใบหน้าอย่างชาญฉลาด ช่วยให้ทุกการกระทำมีน้ำหนักและความหมาย ทำให้ทุกสิ่งที่คุณทำสะท้อนถึงความมั่นใจและระดับ ภาษากายเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดของการสื่อสารแบบไม่ใช้คำพูด สำหรับคนที่วางตัวอย่างฉลาดและมีระดับ การใช้ภาษากายอย่างชาญฉลาดสะท้อนถึงความมั่นใจ คุณค่าในตัวเอง และเสน่ห์แบบเงียบ ซึ่งเป็นหลักจิตวิทยาขั้นสูงที่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกดึงดูดและเคารพ
การยืนและนั่งอย่างมั่นคง ท่าทางการยืนและนั่งที่ตรงแต่ไม่แข็งทื่อ แสดงถึงความมั่นคงและความสง่างาม คนที่มีท่าทางแบบนี้มักถูกมองเป็นผู้น่าเชื่อถือและมีระดับ การสบตาอย่างชาญฉลาด การสบตาเป็นสัญญาณของความมั่นใจ แต่การมองตาอย่างเหมาะสม ช่วยสร้างความเชื่อมโยงและความน่าไว้ใจ ไม่เร็วเกินไปจนกดดัน และไม่ช้าเกินไปจนเหมือนขาดความสนใจ การเคลื่อนไหวแบบมีจังหวะ การเคลื่อนไหวที่นุ่มนวลและมีจังหวะ แทนการรีบเร่ง ช่วยสะท้อนถึง การควบคุมตัวเองและความสงบ ทำให้ทุกท่าทางของคุณมีพลังและความหมาย การใช้มือและท่าทางประกอบคำพูด การขยับมืออย่างเหมาะสมเพื่อเน้นจุดสำคัญ หรือสื่อสารความคิด ช่วยให้คำพูดดูมีพลังและชัดเจนขึ้น ภาษากายแบบนี้เพิ่มความน่าสนใจและความเข้าใจโดยไม่ต้องใช้คำพูดมาก การรักษาระยะห่างที่เหมาะสม ระยะห่างที่พอดีช่วยให้ผู้อื่นรู้สึกสบายใจและเคารพคุณ การเว้นระยะอย่างมีชั้นเชิงเป็นการสื่อสารถึงความมั่นใจและวุฒิภาวะ โดยไม่จำเป็นต้องพูด การแสดงออกทางสีหน้าอย่างละเอียด รอยยิ้ม แววตา และการแสดงอารมณ์เล็กๆ สามารถสื่อสารความจริงใจและความน่าเข้าหาได้ คนที่ใช้สีหน้าอย่างชาญฉลาด สามารถสร้างเสน่ห์แบบไม่ต้องพยายาม การผสมผสานท่าทางทั้งหมดอย่างลงตัว การใช้ภาษากายแบบครบวงจร ท่าทาง สายตา การเคลื่อนไหว ระยะห่างและสีหน้า จะทำให้ภาพลักษณ์ของคุณ สง่างาม มีระดับ และดึงดูดอย่างเป็นธรรมชาติ การใช้ภาษากายอย่างชาญฉลาดคือหนึ่งในเครื่องมือสำคัญของการวางตัวอย่างฉลาดและมีระดับ มันสะท้อนความมั่นใจ สง่างาม และเสน่ห์แบบเงียบ ทำให้คนรอบข้างรู้สึกดึงดูด เคารพ และอยากเข้าหาโดยไม่ต้องพยายาม การใช้ภาษากายอย่างชาญฉลาดคือหัวใจของการวางตัวอย่างฉลาดและมีระดับ มันสะท้อนความมั่นใจ เสน่ห์ และอำนาจแบบเงียบ ทำให้คุณดึงดูดความสนใจและเคารพจากคนรอบข้างโดยไม่ต้องพูดมาก สี่. การฟังอย่างตั้งใจ การวางตัวที่มีระดับไม่ใช่เพียงการแสดงออก แต่รวมถึงการฟัง การตั้งใจฟังผู้พูดทำให้คนรู้สึกว่าได้รับความสำคัญ การฟังอย่างลึกซึ้งคือเทคนิคจิตวิทยาขั้นสูง ที่ช่วยสร้างเสน่ห์และอำนาจทางสังคมแบบเงียบๆ การฟังเป็นหนึ่งในทักษะที่ทรงพลังที่สุดของคนที่วางตัวอย่างฉลาดและมีระดับ ในเชิงจิตวิทยาขั้นสูง การฟังอย่างตั้งใจไม่ได้หมายถึงเพียงได้ยินคำพูด แต่เป็นการให้ความสำคัญและสร้างความเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้ง การฟังอย่างตั้งใจ สะท้อนถึงความมั่นใจ ความสงบ และเสน่ห์แบบเงียบที่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกเคารพและดึงดูด การฟังคือการสะท้อนความมั่นใจ คนที่มั่นใจในตัวเองไม่รีบร้อนพูดหรือพยายามเติมเต็มช่องว่างของบทสนทนา การฟังอย่างตั้งใจแสดงว่าคุณมั่นใจพอที่จะไม่ต้องรีบแสดงออก การให้เวลาและความสนใจต่อผู้พูด สร้างภาพลักษณ์ที่สง่างามและมีระดับ การฟังสร้างความสัมพันธ์และความไว้ใจ เมื่อคุณฟังอย่างตั้งใจ ผู้อื่นรู้สึกว่าคุณให้ความสำคัญกับสิ่งที่เขาพูด นี่เป็นพื้นฐานของความไว้ใจและการสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง การฟังจึงเป็นเครื่องมือสร้างอิทธิพลแบบเงียบ การฟังอย่างตั้งใจ สะท้อนความเคารพ การฟังด้วยความตั้งใจและไม่ขัดจังหวะ แสดงถึงการเคารพตัวเองและผู้อื่น คนที่วางตัวอย่างมีระดับ มักเลือกฟังก่อนพูด ทำให้ทุกคำพูดที่ออกมามีน้ำหนักและความหมายมากขึ้น การฟังช่วยสร้างเสน่ห์แบบเงียบ คนที่ฟังอย่างตั้งใจมักถูกมองว่ามีความเข้าใจลึกซึ้งและสงบ การให้ความสนใจกับผู้พูดอย่างแท้จริง ทำให้เกิดแรงดึงดูดโดยไม่ต้องใช้ท่าทางหรือคำพูดโอ้อวด การฟังเป็นเครื่องมือจิตวิทยาขั้นสูง ในจิตวิทยาขั้นสูง การฟังเป็นการอ่านบริบทและอารมณ์ของผู้พูด ทำให้คุณสามารถตอบสนองได้อย่างเหมาะสม และสร้างภาพลักษณ์ที่สง่างาม มั่นคง และมีระดับ การฟังอย่างตั้งใจคือเครื่องมือสำคัญของการวางตัวอย่างฉลาดและมีระดับ มันสะท้อนความมั่นใจ ความเคารพ และเสน่ห์แบบเงียบ ทำให้ผู้คนรอบข้างรู้สึกดึงดูด เคารพ และอยากเข้าหาโดยไม่ต้องพยายาม การฟังอย่างตั้งใจคือหนึ่งในศิลปะของการวางตัวอย่างฉลาดและมีระดับ มันสะท้อนความมั่นใจ ความเคารพ และเสน่ห์แบบเงียบ การฟังไม่ใช่เพียงทักษะ แต่เป็นกลยุทธ์ทางจิตวิทยาขั้นสูง ที่ทำให้คุณดูน่าเชื่อถือ และดึงดูดผู้คนรอบข้างโดยธรรมชาติ
ห้า การเลือกสิ่งที่แสดงออก คนที่มีระดับรู้ว่าการเลือกสิ่งที่จะพูดหรือทำมีค่าเหนือกว่าการแสดงออกแบบไม่คิด การวางตัวฉลาดคือการประเมินสถานการณ์และผู้คนรอบตัวก่อนตัดสินใจ ทุกการกระทำจึงมีจุดประสงค์และผลลัพธ์ที่ชัดเจน การวางตัวอย่างฉลาดไม่ได้หมายถึงการแสดงออกทุกอย่างที่คิด แต่คือการเลือกสิ่งที่จะแสดงออกอย่างมีชั้นเชิง ในเชิงจิตวิทยาขั้นสูง การรู้จักควบคุมและเลือกสิ่งที่แสดงออก ไม่ว่าจะเป็นคำพูด ท่าทางหรืออารมณ์ สามารถสร้างภาพลักษณ์ที่สง่างาม มีระดับ และน่าเชื่อถือ การเลือกสิ่งที่แสดงออกสะท้อนความมั่นใจ คนที่มั่นใจในตัวเองจะไม่รีบแสดงอารมณ์ หรือความคิดทุกอย่างออกมา การเลือกอย่างรอบคอบ แสดงถึงความมั่นคงภายในและการควบคุมตัวเอง ผู้คนรอบข้างจะรับรู้ถึงความมั่นใจและความมีระดับ โดยไม่ต้องมีคำพูดมากมาย การเลือกสิ่งที่แสดงออกเพิ่มความน่าเชื่อถือ การตัดสินใจอย่างรอบคอบ ว่าควรพูดหรือทำอะไรในสถานการณ์ต่างๆ ช่วยให้ทุกการกระทำมีน้ำหนักและความหมาย การเลือกแสดงออกอย่างชาญฉลาดทำให้ผู้ฟังและผู้สังเกตเห็นความรอบคอบและความฉลาดทางสังคม การเลือกสิ่งที่แสดงออกสร้างเสน่ห์ คนที่รู้จักเลือกสิ่งที่จะสื่อสารหรือแสดงออก มักสร้างแรงดึงดูดแบบเงียบ การแสดงออกน้อยแต่มีคุณค่าทำให้คนรอบข้างสนใจและอยากใกล้ชิด การเลือกสิ่งที่แสดงออกคือการสื่อสารอย่างมีชั้นเชิง ทุกคำพูด การเคลื่อนไหว และท่าทางที่คุณเลือกใช้ สามารถสื่อสารความเข้าใจในบริบท ความเคารพ และความสง่างาม การเลือกอย่างรอบคอบทำให้ทุกสิ่งที่คุณทำสะท้อนถึงระดับและความมีวุฒิภาวะ การเลือกสิ่งที่แสดงออกสะท้อนคุณค่าในตัวเอง การไม่รีบตอบสนองหรือแสดงอารมณ์ทุกเรื่อง แสดงถึงความเห็นคุณค่าในตัวเองและความมั่นใจภายใน ผู้คนจะรู้สึกถึงความสง่างามและระดับของคุณโดยธรรมชาติ การเลือกสิ่งที่จะสื่อสารและแสดงออกเป็นหัวใจของการวางตัวอย่างฉลาดและมีระดับ มันสะท้อนความมั่นใจ ความมีชั้นเชิง และเสน่ห์แบบเงียบ การแสดงออกอย่างชาญฉลาดทำให้คุณดูสง่างาม น่าเชื่อถือ และดึงดูดผู้คนรอบข้างอย่างเป็นธรรมชาติ การเลือกสิ่งที่แสดงออกเป็นหลักการสำคัญของการวางตัวอย่างฉลาดและมีระดับ มันสะท้อนความมั่นใจ คุณค่าในตัวเอง และเสน่ห์แบบเงียบ การรู้จักเลือกและควบคุมสิ่งที่แสดงออกทำให้คุณดูสง่างาม น่าเชื่อถือ และดึงดูดผู้คนรอบข้างอย่างเป็นธรรมชาติ หก การสร้างความประทับใจโดยไม่ต้องพยายาม จิตวิทยาเชิงพฤติกรรมยืนยันว่า คนที่วางตัวมีระดับ มักสร้างความประทับใจโดยไม่ต้องฝืนหรือพยายามมากเกินไป พวกเขาใช้ความสงบ ความมั่นใจ และความเข้าใจในธรรมชาติของคนอื่นเป็นเครื่องมือ การประเมินตนเองและสภาพแวดล้อมอย่างรอบคอบทำให้ทุกการแสดงออก สะท้อนถึงคุณค่าและความน่าเชื่อถือ ความประทับใจที่แท้จริง ไม่จำเป็นต้องสร้างด้วยคำพูดหรือการโอ้อวด แต่เกิดจากการวางตัวอย่างฉลาดและมีระดับ ในเชิงจิตวิทยาขั้นสูง การสร้างความประทับใจโดยไม่ต้องพยายาม คือการสะท้อนความมั่นคงภายใน ความมั่นใจ และเสน่ห์แบบเงียบ ซึ่งทำให้คนรอบข้างรู้สึกดึงดูดและเคารพโดยธรรมชาติ ความนิ่งและความสงบสร้างความประทับใจ คนที่วางตัวอย่างมีระดับ มักนิ่งสงบแม้ในสถานการณ์กดดัน การควบคุมอารมณ์และการไม่รีบตอบสนอง สะท้อนถึงความมั่นคงและวุฒิภาวะ ซึ่งเป็นสิ่งที่คนรอบข้างรับรู้และประทับใจโดยไม่ต้องพยายาม การเลือกสิ่งที่แสดงออกอย่างรอบคอบ คำพูดและการกระทำที่เลือกสรรมาอย่างตั้งใจ ทำให้ทุกคำพูดและทุกการกระทำมีน้ำหนักและความหมาย การเลือกอย่างชาญฉลาดช่วยให้สร้างความประทับใจโดยไม่ต้องใช้ความพยายามหรือคำพูดมากมาย การฟังอย่างตั้งใจและให้ความสำคัญกับผู้อื่น การฟังอย่างตั้งใจแสดงถึงความเคารพและความเข้าใจในตัวผู้ฟัง
การให้ความสำคัญกับผู้อื่นอย่างแท้จริงทำให้คุณถูกมองเป็นคนสง่างามและน่าเชื่อถือ ภาษากายที่สง่างามและมีพลัง ท่าทางที่ผ่อนคลายแต่มั่นคง การสบตาอย่างเหมาะสม และการเคลื่อนไหวที่มีจังหวะ แสดงถึงความมั่นใจและความสง่างาม ภาษากายแบบนี้ช่วยสร้างแรงดึงดูดโดยไม่ต้องพยายามพูดหรือแสดงออกเกินความจำเป็น การรักษาระยะห่างอย่างพอดี การเว้นระยะห่างอย่างเหมาะสมทำให้ผู้คนรู้สึกสบายและเคารพคุณ ระยะห่างที่เหมาะสม สร้างความลึกลับและแรงดึงดูดแบบเงียบ ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความประทับใจโดยไม่ต้องพยายาม การสร้างความประทับใจที่แท้จริง ไม่ได้ขึ้นอยู่กับคำพูดหรือการโอ้อวด แต่เกิดจากการวางตัวอย่างฉลาดและมีระดับ ในเชิงจิตวิทยาขั้นสูง การสร้างความประทับใจโดยไม่ต้องพยายาม คือการสะท้อนความมั่นคงภายใน ความมั่นใจ และเสน่ห์แบบเงียบ ซึ่งทำให้ผู้คนรอบข้างรู้สึกดึงดูดและเคารพโดยธรรมชาติ การนิ่งและสงบคือเสน่ห์ที่ทรงพลัง คนที่วางตัวอย่างมีระดับมักนิ่งสงบและไม่รีบตอบสนองในทุกสถานการณ์ การนิ่งและควบคุมอารมณ์ แสดงถึงความมั่นคงภายในและวุฒิภาวะทำให้เกิดความประทับใจโดยไม่ต้องพยายาม การเลือกสิ่งที่แสดงออกอย่างรอบคอบ ทุกคำพูด ท่าทางหรือสีหน้าที่เลือกใช้ แสดงถึงความเข้าใจและความมีชั้นเชิง การเลือกอย่างรอบคอบ ช่วยให้ทุกการกระทำมีน้ำหนัก และสร้างภาพลักษณ์ที่สง่างาม การฟังอย่างตั้งใจ การฟังด้วยความใส่ใจ แสดงถึงความเคารพและความเข้าใจในผู้อื่น การให้ความสำคัญกับผู้พูดอย่างแท้จริง ทำให้คุณถูกมองเป็นคนสง่างามและน่าเชื่อถือ ภาษากายที่ชัดเจนและสง่างาม การสบตาอย่างเหมาะสม การเคลื่อนไหวที่นุ่มนวลและมั่นคง รวมถึงท่าทางที่สะท้อนความมั่นใจ ช่วยสร้างแรงดึงดูดแบบเงียบโดยไม่ต้องใช้คำพูดหรือพยายามโอ้อวด การรักษาระยะห่างอย่างพอดี การเว้นระยะห่างอย่างพอดีทำให้ผู้คนรู้สึกสบายและเคารพคุณ ระยะห่างที่เหมาะสม สร้างความลึกลับและเสน่ห์แบบเงียบ ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความประทับใจโดยไม่ต้องพยายาม การเป็นธรรมชาติและไม่ฝืนตัวเอง การไม่พยายามสร้างภาพ หรือแกล้งทำให้ตัวเองดูดี สะท้อนถึงความมั่นใจและความสง่างามในตัวตนจริง คนรอบข้างจะประทับใจและอยากใกล้ชิดโดยธรรมชาติ การสร้างความประทับใจโดยไม่ต้องพยายาม คือศิลปะการวางตัวอย่างฉลาดและมีระดับ มันสะท้อนความมั่นใจ ความสง่างาม และเสน่ห์แบบเงียบ ทำให้คุณดึงดูดความสนใจและเคารพจากผู้คนรอบข้างอย่างเป็นธรรมชาติ การสร้างความประทับใจโดยไม่ต้องพยายาม คือศิลปะการวางตัวอย่างฉลาดและมีระดับ มันสะท้อนความมั่นใจ ความสง่างามและเสน่ห์แบบเงียบ ทำให้คุณดึงดูดความสนใจและความเคารพจากผู้คนรอบข้างโดยธรรมชาติ สรุปให้ฟังว่าการวางตัวอย่างฉลาดและมีระดับ คือศิลปะการใช้จิตวิทยาเชิงพฤติกรรม และความสัมพันธ์อย่างชาญฉลาด คนที่รู้จักวางตัวจะดูมีอิทธิพล น่าเชื่อถือ และสะท้อนเสน่ห์แบบธรรมชาติ โดยไม่ต้องพยายามโอ้อวดหรือแสดงออกเกินความจำเป็น นี่คือความสง่างามที่เกิดจากความเข้าใจในตนเองและคนรอบข้างอย่างแท้จริง